เวลาใช้งานจริงมันเป็นอย่างไรให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมประมาณ 30-35 นาที แบตเตอรี่มันหมดไปแล้วนะครับนี่สังเกตว่าตอนนี้ไม่มีแสงก็คือดับไปเลย เรามาดูวิธีการดัดแปลง Modify ด้วยการเปลี่ยนแบตเตอรี่ภายในนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาติดตั้งโคมไฟโซลาร์เซลล์แบบติดผนังติดรั้ว ซึ่งก็เป็นรุ่นนี้นะครับ นี่อันนี้เป็นโคมไฟ LED โซล่าเซลล์นี่นะครับ จะเอามาติดที่บ้านสวนตรงกำแพงรั้ว เป็นประตูที่ ไปออกไปสวนนะครับสวนหลังบ้านตรงนี้นี่นะครับนี่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า คลิปนี้ไม่ใช่เป็นการโฆษณาขายสินค้าใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าผมซื้อโคมไฟโซลาร์เซลล์ตรงนี้มาติดบ้านสวนนี่เพราะว่าผมเพิ่งทำถมดินแล้วก็ทำรั้วกำแพงตรงนี้ใหม่ ประตูยังไม่มีเลยนะครับ ผมก็เลยหาซื้อในเพจออนไลน์นี่แบบนี้สั่งมา3ชุดก่อน เพื่อจะเอามาติดตั้งเวลาตอนกลางคืนเรามา มันจะได้มีแสงสว่าง ไม่ต้องพกไฟฉายมานะครับตรงนี้ แล้วก็รุ่นนี้มันมี ระบบชาร์จในตัวก็คือนี่ด้านหลังจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ด้านหน้าจะเป็นหลอดไฟ LED แล้วก็ การทำงานก็คือเราสามารถ กดเปิดตรงสวิตช์สีเขียวนี้ได้เลยนะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้ทำเป็นระบบออโต้ได้ เวลาเราเดินผ่านมันจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว ก็คือว่าถ้ามีคนเดินผ่านมาหลอดไฟมันจะติดอัตโนมัติ แล้วก็ถ้าไม่มีคนไม่มีการเคลื่อนไหวหรือไม่มีคนเดินผ่านเนี่ยมันก็จะปิดเองอัตโนมัตินะครับ ก็คือเป็นการ save เป็นการประหยัดไม่ให้ แสงไฟไม่ให้แบตเตอรี่มันหมดนั่นเองนะครับ นี่ก็ตรงนี้ซื้อมาในราคาถูกมากนะครับ ราคา100 กว่าบาทเท่านั้นเอง เพราะว่า ตรงนี้ เอามาทดลองก่อนนะครับ บ้านสวนของเรา กำลังจะทำ รั้วตรงนี้ประตูรั้วยังไม่มีเลยนะครับ ทางเข้ายังไม่มีประตูปิด ถ้าเราซื้อของยี่ห้อดีหรือราคาแพงมาเนี่ยมันก็เสี่ยงนะครับ ก็เลยสั่งซื้อแบบราคาถูกๆเลยเอามาติดที่บ้านสวน เราจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงมากนักนะครับ เพื่อ เอามาใช้งานชั่วคราวไปก่อน แล้วก็จะเป็นการเทสการใช้งานด้วยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะใช้งานอย่างไร ก็สำหรับในการติดตั้งนะครับ มุมองศาผมจะหันหลอดไฟนะครับ ไปทางสวนหลังบ้านนะครับ นี่หันแบบนี้นะ เพราะว่ามุมตรงนี้ก็จะได้รับแดดได้พอดีเลยนะครับนี่ประมาณนี้ แล้วก็อีกโคมหนึ่งก็จะหันไปทางที่ห้างนาตรงนี้นะครับ เพื่อเอาไว้ส่องนะเวลาเราอยู่ด้านใน แล้วก็ตรงนี้เวลาเราออกไปสวนตอนกลางคืน มันจะได้มีแสงสว่างนะครับ ทางเดินตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าเสารั้วตรงนี้เขาทำมาใหม่นะครับ เขาไม่ได้ตัดเหล็กตรงนี้ให้เนี่ยนะครับ สังเกตว่าเสาโน้นด้วยนะ แต่เสานี้ผมตัดไปแล้วนะครับ เนี่ยเสาตัวนี้ตัดไปเรียบร้อยแต่ตัวนี้ยังมีเหล็กเส้น ที่เป็นโครงสร้างของเสาตัวนี้อยู่เพราะฉะนั้นต้องตัดเหล็กเส้นตรงนี้ออกก่อนนะครับเพื่อจะติดตั้งโคมไฟตรงหัวเสาตรงนี้ได้นะครับนี่ โอเคก็วันนี้มีอุปกรณ์ช่วยนะครับ ก็จะใช้นี่ เป็นเลื่อยชักนะครับใส่ใบตัดเหล็กในการตัดตรงนี้ผมซื้อคีมมาแล้วคีมตัดเหล็ก ขนาด30 นิ้วนะครับ ถ้าตัด กับพื้นดินมันได้อยู่แต่ว่าถ้าตัดบนรั้วเนี่ย มันใช้แรงมากๆเลยนะครับอันตรายนะครับไม่มีแรงสู้กับคีมเพราะเหล็กตรงนี้ขนาด10 มิลค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวใช้เลื่อยนะครับในการตัด ก็ เข้าไปประมาณ 80% ตรงนี้ก็หักได้เลยนะครับ นี่ ง่ายๆเลยนะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยครับผมตัดเหล็กเรียบร้อยเดี๋ยวเราติดตั้งโคมโซลาร์เซลล์กันเลยครับก็ทำการ mark นะครับ เราจัดตำแหน่งตามที่เราต้องการได้เลยนะครับแล้วก็ mark ไว้ ก็ใช้สว่านโรตารี่ไร้สายนะครับเจาะเลยครับ ตรง mark นี้ โอเคเรียบร้อยครับ ผมใช้ดอกโรตารี่ขนาด 6.5 นะครับแล้วก็ใช้พุกเบอร์ 7 นะครับ นี่ เมื่อเราเจาะรูนะครับแล้วก็ตอกพุกเรียบร้อยแล้วก็ขันยึดสกรูเลยนะครับนี่เพื่อความรวดเร็วนะผมใช้ไขควงคลัตช์นะในการขันสกรูนะครับ นี่ นะครับไม่ต้องกลัวแตกไขควงคลัตช์ โอเคนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ละ มุมองศารับแดดได้พอดีเลยนะครับ นี่เราสามารถปรับ นี่ ให้มัน ต่ำลงได้นะครับ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับนี่ อยากให้มันส่องไกลก็ทำมุมองศาให้ไปไกลอีกหน่อยนึงนะครับแต่ว่า ผมก็จะลองปรับประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวถ้าใช้งานจริงเราค่อยมาปรับมุมอีกทีนึงครับผมเดี๋ยวไปติดโคมโน้นเลยครับ เสร็จแล้วก็ นะครับเอาโคมไฟมาติดเลยนะครับขันสกรู2ตัวเหมือนเดิม ครับผมสำหรับโคมไฟ LED โซล่าเซลล์ทั้ง 3 โคม ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว 2 โคมตรงนี้จะหันไปทางสวนนะครับ ในสวนก็จะปลูกนะครับ อันนี้เป็นมะเขือเจ้าพระยา มีพริกขี้หนู ผักกาด ผักคะน้าบรอกโคลี่ ฝรั่งกิมจูนะครับ ตรงนี้เป็น อันนี้เป็นดอกขจรนะครับ มะระขี้นก มะเขือ ผักกาด ถั่วฝักยาว ถั่วพูนะครับ มีมะละกอ มะเขือยาวด้วยนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องเหมืองนะครับ ด้านข้างรั้ว ตำแหน่งที่เรายืนตรงนี้ก็คือเป็นประตูทางออกไปทางสวนนะครับสำหรับแสงของโคมหลอด LED ตรงนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมตอนกลางคืนกันนะครับ และที่สำคัญคือ จะเทสว่าแบตเตอรี่ของโคมโซลาร์เซลล์ตรงนี้จะอยู่ใช้งานได้นานแค่ไหนนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ค่ำแล้วหลังจากที่เราทำการติดตั้งโคมไฟโซลาร์เซลล์ที่ประตูรั้วทางออกไปยังสวนนะ ตอนนี้จะมาทดลองแสงกันนะครับว่าลักษณะของแสงมันเป็นอย่างไร การใช้งานเป็นอย่างไร จุดที่เราติดตั้งนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยนะ ตรง ทางออกประตูไปยังสวนนะครับ แล้วก็โคมด้านในอีก ผมจะลองเดินไปนะครับว่า ติดหรือเปล่าสว่างหรือเปล่านะครับนี่ สว่างแล้วนะครับ โคมนี้สว่างเลยนี่นะครับ เพราะว่าผมเดินมาใกล้ๆ มันอยู่ในระยะเซ็นเซอร์ของ ตัวจับความเคลื่อนไหวพอดี ตอนนี้ผมยืนอยู่ในระยะที่แบบห่าง เซ็นเซอร์ตัวจับความเคลื่อนไหวอะตรงนั้นมันไม่มีคนอยู่นะครับ มันก็เลยดับไปแล้ว แล้วผมจะลองเดินไปใกล้ๆนะครับ ว่าระยะประมาณกี่เมตรนะครับ นี่ เดินมาใกล้ๆนะครับว่า สมมติว่าถ้าเราไปเก็บผักในสวนมา แล้วเราเดินขึ้นบันได ติดแล้วนะครับ เราซ้ายติดแล้ว เราขวาก็ติดแล้วนะครับ เวลาเราเดินผ่านเนี่ยประมาณ 2-3 เมตร เนี่ยนะครับ มันก็จะติดเองอัตโนมัติเลย ก็ถือว่าโอเคนะ แสงก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ทั้งสองหลอด แต่ไม่รู้ว่า เวลาเราอยู่ใช้งานตรงเนี้ย เราทำงานอยู่ตรงนี้ มันจะสว่างได้นานแค่ไหนนะครับ ก็ต้องลองดูก่อน ซึ่งตรงนี้ มันก็คงต้องขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่นะครับ ว่าจะเก็บไฟได้นานแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งนะครับ ก็แสงสว่างถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับบ้านสวนนะ ตรงเนี้ย ส่องมาประมาณนี้ นะครับ หลอดไฟมันจะมีทั้งหมดอยู่ในจำนวนช่องเนี่ยมีทั้งหมด 8 ช่องนะครับ ช่องละ 20 หลอด นี่สำหรับหลอด LED นะครับ แต่รู้สึกว่า แสงของหลอดด้านซ้ายเนี่ยมันจะออกเหลืองๆนะครับ แสงหลอดด้านขวาจะออกแนวขาวๆเลยเนี่ย แต่ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ นี่ถ้าเรา อยู่บริเวณนี้ก็ถือว่า โอเคนะครับ แสงสว่างถือว่าเพียงพออยู่สำหรับไฟรั้วของบ้านสวนนะครับ ครับผมสำหรับโคมไฟโซลาร์เซลล์ด้านหลังประตูรั้วตรงทางออกไปยังสวนทั้งสองโคมนะผมถอดออกมาแล้ว ซึ่งเมื่อกี้ผมทดลองนะครับนั่งเล่นอยู่ตรงนั้นแหละเพื่อเป็นการ test ว่าแบตเตอรี่มันใช้งานได้นานแค่ไหนขยับด้วยนะครับเรานั่งอยู่ด้านใต้ตรงโคมอ่ะตรงจุดเซ็นเซอร์ตัวจับความเคลื่อนไหว ก็ประมาณ30นาทีนะครับได้ประมาณ 30-35 นาที แบตเตอรี่มันหมดไปแล้วนะครับนี่สังเกตว่าตอนนี้ไม่มีแสงก็คือดับไปเลย ก็ตรงนี้ผมจะทำการ modify นะครับเนื่องจากว่าโคมไฟที่เราซื้อมา100 กว่าบาทเท่านั้นเองแบตเตอรี่อาจจะมีความจุต่ำนะครับในการเก็บไฟก็เลยทำให้ใช้งานได้ไม่นานเท่าไหร่ผมจะนำกลับไป modify โดยการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ที่มีความจุกระแสเพิ่มขึ้นเพื่อให้ใช้งานได้นานยิ่งขึ้นนั่นเองเดี๋ยวเราไป modify กันก่อนครับเปลี่ยนแบตเตอรี่นี่ ครับผมทีนี้เรามาดูวิธีการดัดแปลง Modify ด้วยการเปลี่ยนแบตเตอรี่ภายในนะครับเดี๋ยวจะแกะดูว่าโคมไฟ LED หลอดนี้ชุดนี้มันมีแบตเตอรี่กี่ก้อนนะครับผมครับผมก็ตรงนี้ก็จะมีสกรูอยู่6ตัวนะครับแกะสกรูด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับผมเพื่อให้รวดเร็วนะผมใช้ไขควงคลัสนะครับในการ ขันเพื่อให้รวดเร็ว นะครับแกะสกรูออกแล้วทีนี้เราก็ ถอดฝาครอบเลยนะครับผม นี่ ฝาครอบก็ถอดออกง่ายๆนะครับ ถอดฝาครอบออกมาเลย ก็ค่อยๆนะครับระวังด้วยนะครับ เพราะว่าสายไฟอาจจะหลุดก็ได้หากเราไม่ได้ระวังอาจจะลืมหรือไม่ได้ดูจุดต่อนะครับเดี๋ยวจะลืมเอา ก็ทีนี้เราก็จะเห็นตรงนี้เป็นหลอดไฟ LED และสังเกตว่า ตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ มีแบตเตอรี่1ก้อนนะครับแต่ว่าแบตเตอรี่ตรงนี้ น่าจะเป็นแบตเตอรี่ที่ มีความจุต่ำทำให้เก็บไฟได้น้อยนะครับอันนี้คือแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่18650นะครับ เดี๋ยวผมบัดกรีออกมาเลยนะครับ ก็เขาจะบัดกรีแต้มไว้ตรงนี้เลย บัดกรีมาแล้ว นี่ ก็สำหรับแบตเตอรี่นะครับน้ำหนักค่อนข้างเบาเลยนะครับนี่ ความจุมันต่ำนะครับแบตเตอรี่ตรงนี้ สำหรับแบตเตอรี่ที่เราจะเปลี่ยนเข้ามา แทน โคมไฟโซลาร์เซลล์ตรงนี้นะครับนี่อันนี้เป็นแบตเตอรี่18650เป็นมือสองนะครับผมสั่งในเพจออนไลน์มาก็ตรงนี้เขาผ่านร้านที่เขาขายเขาผ่านเครื่อง test ความจุกระแสมาแล้วนะครับนี่ อย่างก้อนนี้ 2,000 มิลลิแอมป์นะครับก็จะเปลี่ยนเข้าไปแทนเลยส่วนที่เขาแถมหรือว่าติดมาในโคม LED ตรงนี้นะครับคิดว่าไม่น่าจะถึง 1,000 มิลลิแอมป์ นะครับเพราะว่า ถ้าใช้แบตเตอรี่ความจุสูงต้นทุนก็สูงตามราคาก็จะแพงซึ่งโคมตัวนี้ขายในราคา100 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับถ้าหากใช้แบตเตอรี่ที่คุณภาพสูงหรือความจุสูงก็คงจะไม่คุ้มค่านะครับก็คงขายไม่ได้กำไรนั่นเองเขาก็คง ให้ในเกรดระดับกลางๆลงมานะครับนี่ ก็ ตรงนี้เราก็ค้นหาในเพจออนไลน์ได้เลยนะครับขึ้นอยู่กับเราได้เลยจะใส่กี่ก้อนก็ได้เพราะว่าช่องตรงนี้ สังเกตว่า ซองถ่านหรือว่าร่องตรงนี้นะครับสามารถใส่แบตเตอรี่ได้2ก้อนเลยนะ นี่ นะครับก็ใส่ได้แบตเตอรี่ได้2ก้อนเลยนะครับอาจจะ นี่ติดตรงเหลี่ยมตรงนี้หน่อยนึงถ้าเราจะใส่นะครับแต่สำหรับผมก็คือนะครับ ก้อนนี้ขนาด 2,000 มิลลิแอมก็น่าจะเพียงพอเลยแหละครับผมใช้งานได้นานแน่นอน บัดกรีเลยนะครับง่ายๆวิธีการก็คือว่านี่ สายสีแดงคือขั้วบวกเราถอดมาจากขั้วบวกสายสีน้ำเงินคือขั้วลบนะครับแล้วก็บัดกรีเลยแบตเตอรี่18650ตรงรอยหยักๆตรงนี้นะครับอันนี้คือขั้วบวกนะ แล้วฝั่งเรียบๆคือขั้วลบก็บัดกรีเข้าไปแทนเลยนะครับผม ซึ่งในการบัดกรี แบตเตอรี่18650ตรงขั้วตรงนี้นะครับให้เราใช้คัตเตอร์ขูดถ้าใครไม่ใช้คัตเตอร์ขูดก็อาจจะใช้ฟลักนะครับนี่ ฟลักในการบัดกรีนะครับแต้มไว้ตรงนี้นะแล้วก็บัดกรีที่ขั้วแบตเตอรี่ก่อนมันจะง่ายสังเกตนะครับเดี๋ยวดูนะผมจะบัดกรีเลย ตอนนี้ผมเอาฟลักทาหรือว่าแต้มหน่อยนึงนะครับเพื่อให้ง่ายในการบัดกรี นี่เสร็จเรียบร้อยครับผม ง่ายๆเลยนะครับตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่มีตัวฟลักก็ใช้คัตเตอร์นะครับขูดเอาผิวเคลือบ ของขั้วแบตเตอรี่มันออกนะครับมันจะได้บัดกรีง่ายนะไม่งั้นมันไม่ค่อยติด นี่นะครับประมาณนี้ ทีนี้ก็บัดกรีขั้วลบอันนี้คือขั้วลบนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ แต้มเท่านี้เอง จากนั้นก็เอาสายไฟ นะครับบัดกรีให้ตรงขั้วเท่านั้นเองสีน้ำเงินคือขั้วลบก็บัดกรีเข้าไปเลยนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อย กลับด้านนะครับอันนี้คือขั้วบวก สายสีแดงคือขั้วบวกนะครับผม สีแดงคือขั้วบวกก็บัดกรีเข้าไปเลย บัดกรีให้ตรงขั้วเท่านั้นเอง นี่เสร็จแล้ว เท่านี้เองในการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ จะใส่2ก้อนก็ได้ก้อนเดียวก็ได้ขึ้นอยู่กับความสะดวก ตามที่เราเลยนะของผมนี่ก็ ถือว่าโอเคละ แบตเตอรี่ก็ขันสกรูล็อกในตำแหน่งเดิมเท่านั้นเอง ก็ขันสกรูล็อกแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับตรงเนี้ย ทีนี้เราก็เอาฝาครอบ ของหลอด LED ตรงนี้ใส่เข้าไป ประกบไว้เหมือนเดิมนะครับนี่ประกบให้สนิทตรงนี้เลยนะ แล้วเราก็ขันสกรูให้ครบทุกตัวตามตำแหน่งเดิมนะครับ นี่ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในการ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของโคมไฟโซลาร์เซลล์แบบติดผนังติดรั้วนะครับนี่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ไปติดตั้งใช้งานตามเดิมเลยครับ ครับผมก็หลังจากที่เราทำการ Modify เปลี่ยนแบตเตอรี่ของโคมไฟโซลาร์เซลล์ตรงนี้ วันนี้ก็มาติดตั้งในตำแหน่งเดิมเลยนะครับ โคมโน้นติดตั้งไปแล้วนะครับผม ก็เหลือโคมหนึ่ง นี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็กดปุ่มออโต้ไว้เรียบร้อย หลังจากที่เปลี่ยนแบตเตอรี่ก้อนใหม่เข้าไปก็คิดว่าน่าจะใช้งานไม่ต่ำกว่าชั่วโมงครึ่งนะครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยแบตเตอรี่ก้อนเดิมมันใช้งานได้ประมาณ35นาทีนะครับก็แบตเตอรี่หมดเลย เปลี่ยนก้อนนี้เข้าไปผมก็ทดลองนะครับโดยการ คว่ำเอาหากระดาษปิดแผงวงจรไว้นะครับแผงโซลาร์เซลล์ไว้ประมาณ3ชั่วโมงแต่แสงสว่างก็ยัง ปกติอยู่นะครับก็แสดงว่าแบตเตอรี่ที่เราเปลี่ยนเข้าไปใหม่นี้มีความจุสูงกว่าก้อนเดิมเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม ก็ตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะครับหากใครมีโคมไฟในลักษณะนี้หากต้องการให้มันใช้งานที่ยาวนานยิ่งขึ้นเราสามารถ เปลี่ยนแบตเตอรี่หรือหาซื้อแบตเตอรี่เป็นมือ2หรือมือ1ก็ได้นะครับแต่ก็ต้องเลือกแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพค่อนข้างดีหน่อยนึงนะครับมาเปลี่ยนก็จะทำให้ใช้งานได้ดีนะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ